พูดถึงปฐวีธาตุภายในก็เจริญแบบที่พระพุทธเจ้าสอนพระราหุลใช่ไหมดูก่อนราหุลปฐวีธาตุภายในหรือปฐวีธาตุภายนอกเธอเพิ่งเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงในปฐวีธาตุหรือเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามความเป็นจริงในปฐวีธาตุนั่นแหละว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาของเราย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุยังจิตให้คลายกำหนัดในปฐวีธาตุแต่สูตรนั้นแสดงแบบย่อๆพันคำว่าเห็นปฐวีธาตุทั้งภายในทั้งภายนอกตามความเป็นจริงก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นเนี่ยนะแปลว่าพอเห็นมากๆเข้าว่านั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเรายังจิตให้เบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในปฐวีธาตุเรียกว่ามนสิการใส่ใจบ่อยๆก็เลยเรียกอนุปัสสนาเห็นบ่อยๆอนุแปลว่าตาม หรือเนืองๆแปลว่าบ่อยมากอะนะ อนุปัสสนาตัวนั้นแปลว่าเห็นเนืองๆเห็นเป็น ก็เหมือนกับคนมีตาเขาเห็นอ่ะคนมีตาเนี่ยก็ใช้ตานิดๆหน่อยๆใช่ไหม ก็ดูดูแล้วดูนั่นน่ะฉันใดคนที่มีปัญญาก็วินิจฉัยใคร่ครวญพิจารณาพิจารณาอย่างนี้การพูดถึงว่าการอย่างในสูตรนี้เนี่ยนะพูดปฐวีธาตุแบบนี้เนี่ยนี่แหละคือการแสดงกายานุปัสสนา คนที่เรียนสติปัฏฐานมาเนี่ยการที่พระสารีบุตรแสดงแบบนี้แหละวิธีการปฏิบัติอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสรุปว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะ สาระสำคัญที่สุดธาตุเหล่านี้เป็นทุกขสัจใช่ไหมการเจริญปัญญาเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยอันนั้นเป็น มรรคเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นที่จะนำออกจากทุกข์ถ้าเจริญอย่างนี้ก็นำมาซึ่งนิพพิทาวิราคาเป็นต้น นี้เปรียบภายนอกเนี่ยนะถ้าจะเบื่อภายในได้ก็อาจจะเบื่อภายนอกก็ได้พิจารณาภายนอกมากๆก็ทำให้เบื่อภายในกล่าวว่าสมัยที่ปฐวีธาตุที่เป็นภายนอกกำเริบย่อมมีได้แลปฐวีธาตุภายนอกกำเริบเคยได้ยินไหมแผ่นดินไหว อ่าอิหร่านตายเท่าไหร่ แผ่นดินไหวอิหร่านตายไปหลายหมื่นเนี่ยนะแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียก็ตายไปหลายหมื่นแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยนะที่แผ่นดินไหวมาเรื่อยๆเนี่ยนะตายมาเรื่อยๆเหมือนกันอย่างที่ไต้หวันนะแผ่นดินไหวที่ไต้หวันแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียแผ่นดินไหวที่อิหร่านแผ่นดินไหวแถวยุโรปเนี่ยนะคือสรุปว่าตายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็แผ่นดินถล่มอีกที่อื่นๆอีกเนี่ยนะอย่างถ่านหินเนี่ยที่ถล่มตกลงมาอันนี้ในหนึ่ง แต่บอกว่าแผ่นดินเนี่ยแตกทำลายเอาแบบโลกทั้งโลกเนี่ยกระจายเป็นไหม เราถ้ายืนอยู่ในโลกเนี่ยนะยืนอยู่เหมือนกับว่าเดินบนโลกเหมือนกับมดไต่มะม่วงอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราอยู่เหมือนกับมดไต่มะม่วงเดินอยู่บนโลกไปมาอ้อมๆวนๆอยู่ในโลกอย่างเงี้ยเนี่ยนะเราก็มีความรู้สึกว่าโลกนี้มันมั่นคงมันถาวรแต่ถ้าเราเราออกไปอยู่นอกจักรวาลแล้วมองกลับมาโลกสภาพของโลกเหมือนอะไร เหมือนกับเคยเห็นไข่ไหม โลกก็เหมือนกับไข่ใบหนึ่งอะนะไข่มันจะมีมีเปลือกไข่ไข่ขาวแล้วข้างในก็เป็นไข่แดงถ้าพูดตามบางนัยยะเนี่ย โลกของเราก็เหมือนกับไข่แดงที่อยู่ข้างในไข่แดงข้างในนั่นคืออะไร ไฟทั้งนั้นเลยลาวาทั้งนั้นเลยที่อยู่ข้างในนั่นน่ะนะ ทีนี้ถามว่ามันกระจายได้ไหมล่ะไข่แตกเป็นไหมบอกไข่ก็แตกเป็นเนี่ยนะแล้วโลกทั้งโลกนี่มันระเบิดเป็นไหม เขาบอกปกติ ทางดาราศาสตร์เนี่ยนะทางดาราศาสตร์กล่าวว่าโลกเนี่ยไอ้เรียกว่า พวกพวกไอ้ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยอาจจะเรียกโลกเรียกจักรวาลหรือเรียกดวงดาวต่างๆเนี่ยนะมันระเบิดตัวค่อนข้างบ่อยมากเลยนะมันเยอะมากเนื่องจากว่าดวงดาวเนี่ยนะในจักรวาลในกาแล็กซี่เนี่ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันตรงลูกโน้นระเบิดตุ้มลูกนี้ระเบิดตุ้มลูกโน้นระเบิดลูกนี้ระเบิดมันเยอะมากให้ไอ้ก้อนที่ระเบิดเนี่ยมันก็ลอยสามารถลอยไปกระทบ มันก็เรียกว่าพวกอุกกาบาตเรียกอะไรก็ตกไปใส่ตามที่ต่างๆนะแล้วโลกของเรามันก็เหมือนกับไข่ใบหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วขึ้นชื่อว่าไข่เนี่ยมันเป็นยังไง เปราะบางบอบบางเนี่ยนะเพราะฉะนั้นโลกเนี่ยเนี่ยถามว่าโลกที่เหมือนกับไข่บางครั้งเนี่ย โลกเนี่ยแตกกระจายด้วยน้ำกรด คือบางยุคบางสมัยเนี่ยนะมันจะเหมือนกับว่าทั้งห้วงจักรวาลเป็นกรดทั้งหมดเลยแล้วกรดก็กลั่นตัวมาเป็นลักษณะน้ำแล้วน้ำก็ตกลงมา โลกเนี่ยแทบเหมือนกับไข่ตกลงมาตรงไหนมันก็เปื่อยไปหมดใช่ไหมมันก็เริ่มเปื่อยแล้วมันก็กระจายไปในที่สุดโลกมันก็แตกทำลายไปได้ อันนั้นนี่คือแผ่นดินแบบที่เรียกว่าในโลกเนี่ยนะแผ่นดินเขาสิเนรุแตกกระจายหมดแล้ว นี่ไหนที่หนึ่งในที่สอง ดวงอาทิตย์เนี่ยนะดวงอาทิตย์มันหลุดจักรวาลอื่นมาได้ไหม หลุดวงโคจรสุริยะจักรวาลอื่นๆมาได้ไหม กลางคืนเรามองเห็นดวงดาวสว่างสว่างนั้นก็บอกว่าดวงนั้นอ่ะบางทีใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราอีก ถ้าเกิดมันโคจรมาทุกดวงมาบริเวณโลกเราอะไรจะเกิดขึ้น เขาบอกว่าโลกนี้ก็กลายเป็นลุกเป็นไฟ ไฟลุกท่วมก็ในห้วงจักรวาลเนี่ยนะ ดวงอาทิตย์เนี่ยท่านบอกว่าสว่างไม่มาก เขาบอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยสว่างไม่มากมันมีดาวอีกหลายดวงที่มันสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์เยอะเนี่ยนะ เขาแสดงว่าความร้อนมันสูงมากแล้วถามว่าถ้า โลกของเราโคจรไปใกล้ดวงอาทิตย์อีกอะอะไรจะเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่ดวงเดียวเนี่ยนะมันร้อนระอุทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนี่ยนะไฟก็ลุกท่วมเมื่อไฟลุกท่วมโลกนี้ก็ กระจายเนี่ยนะ แล้วในห้วงจักรวาลนี่มันเป็นพายุได้ไหม มันเป็นพายุได้เมื่อเมื่อห้วงจักรวาลมันเป็นพายุได้เนี่ยนะมันก็พัดโลกนี้ให้แตกกระจัดกระจายเพราะฉะนั้นโลกนี้จะแตกทำลายเพราะอะไร เพราะเพราะไฟก็ได้คือดวงอาทิตย์โคจรกันมาหลายๆดวงก็คือดวงดาวหลายๆดวงที่มันร้อนระอุโคจรเข้ามาใกล้ๆอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง น้ำเนี่ยนะเพราะว่าในห้วงโลกธาตุเนี่ยมันแปรสภาพไปเป็นลักษณะน้ำกรดที่มันมีพิษร้ายแรงรุนแรงมากเนี่ยนะก็แตกทำลายและอย่างที่สามก็คือลมเนี่ยพัดซะแตกกระจัดกระจายไปหมด ก็เหมือนกับว่าถามว่าลูกอุกกาบาตตกลงมาเนี่ยนะลูกอุกกาบาตเท่าดวงจันทร์ตกลงมาใส่โลกหลายๆดวงมันเป็นยังไง ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันตกใส่ มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วเนี่ยเพราะมันเป็นเหมือนกับไข่ดีๆเนี่ยแหละโลกของเราอ่ะมันก็เหมือนกับไข่บางทีมันก็ปะทุมาจากข้างในเป็นเป็นภูเขาไฟระเบิดเป็นลาวาเป็นอะไรเนี่ยนะบางทีก็มาจากภายนอกเรียกว่าลูกอุกกาบาตมันตกลงมาเนี่ยใหญ่เป็นบางทีใหญ่เท่าแบบเป็นหลุมลึกลงไป อันนั้นก็แสดงว่าโลกนั้นก็ไม่ได้มีเสถียรภาพไม่ได้มีความแน่นอนและมั่นคงอะไรเลยแม้แต่ในโลกเนี่ยน้ำก็ยังท่วมไฟก็ยังไหม้พายุทั้งหลายก็ยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ยนะสร้างความเสียหายให้มากมายขนาดโลกใหญ่อย่างนี้ยัง หมดภูเขาไฟยังระเบิดภูเขาทั้งหลายก็ยังระเบิดไม่เหลือแล้วกายนี้ล่ะ ดูแล้วน่าสงสารเลยนะมดตัวน้อยๆที่ไต่อยู่บนโลกเนี่ยนะมดไต่มะม่วงเนี่ยบอกโอ้ยมันใหญ่นี่ไปนะพวกเราทั้งหลายนิดเดียวเนี่ยนะเบาบางเหลือเกินยิ่งกว่าแมลงหวี่ตอมช้างอีกเหมือนกันนะเล็กกว่านั้นอีกแล้วถ้าบอกว่าถ้ามองโลกทั้งโลกเท่ากับช้างเนี่ยนะแล้วก็มองพวกเราเท่ากับแมลงหวี่เนี่ยมันจะเป็นยังไง พร้อมที่จะแตกทำลายกระจายไปทุกหนทุกแห่งก็บอกว่ามีชีวิตรอดนี่มันน่าอัศจรรย์ถ้าตายนี่เป็นเรื่องปกติของกันนะนะเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆแต่มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันทุกวันให้มันผ่านไปเนี่ยนะว่าน่าอัศจรรย์มากว่างั้นเพราะฉะนั้นก็มีอายุยืนขนาดนี้ก็ดีใจจะได้เจริญปัญญาจะได้พิจารณาน้อมไปเพื่อเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุคลายกำหนัดในปฐวีธาตุเพราะอะไรเพราะขนาดปฐวีธาตุภายนอกท่านบอกว่า กำเริบได้ย่อมมีแลสมัยนั้นปฐวีภายนอกจะเป็นของอันตรธานไปโลกทั้งโลกเนี่ยบางช่วงนี่กลายเป็นอะไรนะเป็นฝุ่นละอองนะไม่เหลือสภาพความเป็นโลกอีกแล้วเนี่ยนะ ชื่อว่าความที่แห่งปฐวีธาตุภายนอกนั้นซึ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นก็เป็นของไม่เที่ยงจักปรากฏได้เนี่ยนะบอกบางคนเนี่ยพิจารณาว่าไม่เที่ยงเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาอะไรคิดแบบปลายเข็มใช่ไหม เล็กๆนิดเดียวเนี่ยเป็นคิดเป็นอะตอมเนี่ยละเอียดเล็กๆแล้วมันไม่เที่ยง เขาคิดแบบนั้นไหมไม่เนี่ยคิดเรื่องโลกเลยว่าโลกเราก็ไม่เที่ยงนะเนี่ยนะยังก็มีอยู่พักหนึ่งนะบอกโอ้ยโลกเนี่ยมันจะระเบิดแล้วปีปีเท่าไหร่โลกจะระเบิดเนี่ยนะก็เหมือนกันนะและฉันใดขนาดโลกใหญ่ๆอย่างเนี้ยคิดว่ามันระเบิดได้ไหม ถามว่าเอาทั้งโลกนี้เนี่ยนะนิวเคลียร์อเมริกาก็โยนนิวเคลียร์ขึ้นมาอันนะรัสเซียก็โยนนิวเคลียร์ขึ้นมาอินเดียปากีก็โยนนิวเคลียร์ทุกคน ปล่อยนิวเคลียร์หมดเนี่ยโลกทั้งโลกจะเป็นยังไง ทุกคนปล่อยนิวเคลียร์ออกมาหมดเลยเนี่ยนะ ก็แหลกลานกันแค่นั้นนะเป็นจุนวิจุนกันหมดเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าปฐวีธาตุภายนอกใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เที่ยงเลยใหญ่ถึงเพียงนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงปรากฏเป็นของสิ้นไปเป็นธรรมดาก็จักปรากฏเป็นของเสื่อมไปเป็นธรรมดาก็จักปรากฏเป็นของแปรปรวนไปเป็นธรรมดาก็จักปรากฏอย่างประเทศหลายๆอย่างที่เขาสร้างตึกมานานๆเนี่ยเราจะได้ข่าวเขาระเบิดตึกกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแล้วกายนี่ล่ะ ไฉนความที่แห่งกายอันตัณหาเข้าไปยึดถือว่า ตัณหายึดถือกายนี้ว่าเรามั่งว่าของเราเนี่ยนะว่าเป็นอัตตาของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะตั้งอยู่ตลอดกาลพอประมาณ กายของเราเนี่ยนะตั้งอยู่พอประมาณใช่ไหม กายอันนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของสิ้นไปเป็นธรรมดาเสื่อมไปเป็นธรรมดาเป็นของแปรปรวนไปเป็นธรรมดาฉะไหนมันจะไม่แตกสลายแตกทำลายไปแล้วเนี่ยนะท่านบอกว่ากายนี้เนี่ยนะตั้งอยู่พอประมาณ ไปดูอรรถกถาหน้าห้าร้อยสามสิบเจ็ดกระว่ากายนี้ตั้งพออยู่ประมาณขนาดนะ มัตตัทกสะตั้งอยู่ชั่วระยะพอประมาณหรือชั่วระยะการนิดหน่อยดำรงอยู่ชั่วระยะเวลาเล็กน้อย กายนี้เนี่ยนะตั้งอยู่นิดหน่อย กายเนี่ยนะมันมีชั่วระยะเล็กน้อยเพราะอะไรเพราะเวลาการตั้งอยู่ของร่างกายเนี่ยมันนิดหน่อยแล้วก็กายนี้เนี่ยนะมีกิจน้อยเหลือเกิน ยกตัวอย่างบอกว่ากายนี้เนี่ยนะตั้งอยู่โดยอาศัยอะไร โดยอาศัยจิตถ้าลองจุติจิตมันดับดูสิอ่ะ กายนี้ท่านกล่าวว่า ตั้งอยู่นิดหน่อยในขณะจิตที่เป็นอดีตมันก็เคยตั้งอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เคยตั้งอยู่แล้วในอดีตไม่ใช่ปัจจุบันไม่ใช่อนาคตอย่างชีวิตของเราเมื่ออดีตมันก็คืออดีตไม่ใช่ปัจจุบันไม่ใช่ อนาคตแล้วชีวิตในอนาคตล่ะไม่ใช่กำลังที่เป็นปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่เป็น อดีต ขณะที่เป็นปัจจุบันก็ไม่ใช่อดีตและอนาคตมันก็ดำรงอยู่ทีละ ขณะทีละขณะอดีตก็คืออดีตอนาคตก็คืออนาคตปัจจุบันก็คือปัจจุบันอดีตอนาคตและปัจจุบันอดีตเที่ยงไหมล่ะ ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้นสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแล้วอนาคตล่ะกายนี้จะเที่ยงไหม ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแล้วปัจจุบันแห่งกายนี้ล่ะ ก็ไม่เที่ยงอันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้นสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปแปรปรวนไปเป็นธรรมดา คือสำคัญหมายว่ากายนี้ไม่เที่ยงเนี่ยนะเราใส่ใจมากขนาดไหนใช่ไหมอันนั้นสำคัญที่สุดว่าปัญญาตัวนี้เนี่ยเราเจริญให้เติบโตเป็นภาเวตปธรรมในความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นของกายนี้มากเพียงใดเนี่ยนะแล้วก็ปัญญาเหล่านี้ที่ต้องเจริญให้มากๆและอีกในหนึ่งก็บอกว่าแสดงว่ากายนี้มันตั้งอยู่นิดหน่อยเท่านั้นแหละชีวิตังอัตตภาโวสุขะทุกขาจะเกวลาเอกจิตตสมายุตตาละหุโสวัตเตขโน ชีวิตอัตภาพสุขทุกข์ทั้งมวลล้วนประกอบด้วยขณะจิตเดียวชีวิตมันดำรงอยู่ทีละขณะจิตเท่านั้นแหละ ย่อมเป็นไปอย่างฉับพลันแล้ววับหนึ่งเกิดดับเท่าไหร่ล่ะ แล้วร่างกายของเราล่ะ ถ้าพูดแบบพูดแบบเลือดเลยนะเลือดที่อยู่ที่หน้าผากไปถึงเท้าใช้เวลานานเท่าไหร่ เลือดนี่มันไหลเวียนทั่วร่างกายใช่ไหม มันแล้วมันสูบฉีดทั่วร่างกายเนี่ยนะถ้าจากศีรษะมันเวียนไปถึงเท้านี่ใช้เวลาเยอะไหม มันก็เวียนตลอดเวลาแสดงว่าถ้าเป็นแบบอะไรเคยเห็นแบบอะไรนะท่อสายยางไงสายยางที่น้ำแบบมันสูบฉีดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะปั๊มก็ปั๊มอยู่นั่นแหละปั๊มทั้งวันทั้งคืนปั๊มทั้งวันทั้งคืนปั๊มภายนอกเปลี่ยนมาตั้งสามตัวแล้วปั๊มภายในยังใช้ต่อไปได้ใช่ไหมปั๊มคือหัวใจนั่นก็ปั๊มทั้งสูบทั้งฉีดทั้งสูบทั้งฉีดทั้งสูบทั้งฉีดเนี่ยนะปั๊มอยู่นั่นแหละเพราะเลือดจากตามันก็ไหลไปที่ที่นิ้วมือนิ้วเท้าเลือดที่นิ้วมือนิ้วเท้าเวียนไปที่ศีรษะเลือดข้างหน้าเวียนไปข้างหลังก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอยู่อย่างนี้นี่นะเพราะชีวิตของเราแล้วตกลงมันขณะไหนขณะที่เป็นชีวิตที่มันจีรังยั่งยืนมีบ้างไหมไม่อดีตก็สิ้นไปแล้วในอดีตอนาคตก็จะสิ้นไปในอนาคตแล้วปัจจุบันเอาขณะไหนล่ะ มีแต่ความหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปหาความจีรังยั่งยืนแน่นอนมั่นคงไม่ได้เลยบอกเออรูปแหมรูปมันไม่เที่ยงนะแต่ใจสิแน่นอน บอกว่าถ้าถ้าวิญญาณนะใช้คำว่าวิญญาณนี่เหมือนเที่ยงไหม แต่บอกว่าถ้าใช้คำว่าใจล่ะ ความคิดนี่สิแน่นอนเชื่อได้ไหมความคิดโอ้ยก็เหมือนกับคบลิงเลยนั่นแหละลิงเอ้ยลิงเนี่ยนะ แวบหนึ่งเนี่ยนะนั่งฟังธรรมคิดได้กี่เรื่องแล้วเนี่ยอยู่กับธรรมะถึงกี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ยนะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะบอกเออฟังธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในชั่วโมงธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่กับธรรมะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม หรือคิดเรื่องอื่นคลอไปด้วยตั้ง ก็ดูเอาว่าอันไหนมันมากกว่ากันเนี่ยนะ ก็คู่ควรไหมที่จะพ้นจากทุกข์อย่างเงี้ยนะว่าความคิดจิตมันไหลไปเรื่อยเนี่ยนะเขาบอกว่าจิตโดยสภาวะมันเกิดดับเร็วจริงแต่ไอ้วับไปเรื่องนี้แวบไปเรื่องนี้อันนั้นด้วยอำนาจของอกุศลวิตกอันนี้ไม่ดี ก็ต้องต้องเป็นกระแสแห่งกุศลที่ไหลไปอย่างสืบเนื่องโดยส่วนเดียวเนี่ยนะ สรุปว่าร่างกายนี้เนี่ยนะมันดำรงอยู่ได้ไม่ นานเป็นไปทีละขณะทีละขณะที่เป็นไปแต่ละขณะแต่ละขณะเท่านั้นเองเนี่ยนะจะไปเชื่ออย่าไปสำคัญมั่นหมายอะไรกับกายนี้หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้าอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก็ แตกทำลายหายไปเนี่ยนะหรือว่าเหมือนอะไรแม่โคที่ สมัยก่อนเขาจูงสมัยนี้เขาบรรทุกรถแล้วเนี่ยนะ เขาบรรทุกใส่รถไปสู่โรงฆ่าสัตว์เหมือนหมูเนี่ยเคยขึ้นรถแล้วเห็นหมูบรรทุกข้างหน้าไหม เห็นโคกระบือเป็นต้นบรรทุกอยู่ข้างหน้าไหมเขาพาไปไหน แล้วใครรู้ว่าคนที่อยู่บนรถจะไปสุขเกษมปลอดภัยอย่างเดียวประเทศเราเนี่ยนะโอ้ตายพอๆกับสงครามเลยเพราะอะไร อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยนะ มันเหมือนกับสิ่งที่มันบอบบางมากๆเลยร่างกายอันนี้เนี่ยนะจะเอาเกราะมาใส่มันก็ไม่ไหวอีกเหมือนกันนะนะ อะไรจะบอบบางเท่ากับกายนี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะพร้อมที่จะแตกพร้อมที่จะกระจายพร้อมที่จะสูญพร้อมที่จะสลายหนักๆเข้าไวรัสมันแหมตัวใหญ่เท่าช้างที่ไหนใช่ไหม หายใจเข้าไปก็จะป่วยตายอยู่แล้วว่างั้นนะกลัวที่สุดกลัวลมหายใจบางช่วงไหม หนักๆเข้าอาวุธไม่ได้อยู่ไกลอะไรใหญ่โตที่ไหนหรอกหายใจรดกันก็ตายแล้วเนี่ยนะอย่านึกว่าเก่งกาจอะไรเลยใช่ไหม หายใจรดกันก็จะตายกันอยู่แล้วเนี่ยนะโอ้ชีวิตเนาะชีวิต เพราะท่านบอกว่าชีวิตเนี่ยมีกิจน้อยในหน้าห้าร้อยสามสิบแปดบอกว่า กายนี้เนี่ยนะมันเนื่องด้วยลมหายใจเข้าออก เมื่อกายนี้เนื่องด้วยลมหายใจเข้าออกเราสามารถไปดมอย่างอื่นแล้วตายได้ไหมอ่ะ อันนั้นได้แล้วลืมหายใจออกล่ะ หายใจเข้าไม่ออกล่ะถ้าออกแล้วไม่เข้า พร้อมที่จะตายแล้วหายใจเอาอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ก็พร้อมที่จะจะตายเนี่ยนะก็พร้อมที่จะตายนี่ต่อไป ชีวิตนี่มันเนื่องทั้งลมหายใจเข้าและลมหายใจออกชีวิตเนื่องด้วยมหาภูตรูปสี่ ถ้าธาตุดินกำเริบนะเช่น ไม่รู้ว่าสมองฉันบอกว่าฉันขอเน่าแล้วกันนะ ถ้าสมองขอเน่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าตับบอกโอ้ยฉันเบื่อแล้วขอแข็งดีกว่า นะหัวใจบอกโอ้ยไม่เอาแล้วนะฉันขอไม่เลิกทำงานดีกว่ารั่วเลยหมดเรื่องเนี่ยนะลำไส้ก็บอกโอ้ยงอกโตขึ้นมาหรือสรุปว่าอันใดอันหนึ่งดินก็ฆ่าดินดินฆ่าน้ำดินฆ่าไฟแล้วก็ดินฆ่าลมในร่างกายเนี่ยนะมันทะเลาะกันเองนะ ธาตุน้ำมันฆ่าธาตุดินมันฆ่าธาตุไฟมันฆ่าธาตุลมธาตุไฟฆ่าธาตุดินธาตุน้ำและธาตุลมธาตุลมฆ่าดินลมฆ่าน้ำลมฆ่าไฟแล้วก็ธาตุสี่นะมันแบ่งบางทีมันแบ่งเป็นสองเผ่า ลมกับไฟมันเข้ากันดินกับน้ำมันทะเลาะกันเนี่ยนะตาย สรุปว่าอะไรจะชนะอะไรจะแพ้คนก็ตายอีกอยู่ดีเนี่ยนะมันกายนี้มันเนื่องด้วยดินเนื่องด้วยน้ำเนื่องด้วยลมด้วยเนื่องด้วยไฟและกายนี้เนื่องด้วยอาหารแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าอาหารที่เราบริโภคไปมันสะอาดบริสุทธิ์มันมีอุปการะต่อร่างกายโดยส่วนเดียวเนี่ยนะซึ่งโลกนี้มันเต็มไปด้วยยาพิษสารพิษสารพัดพิษแล้วดื่มเข้าไปมันจะเป็นยังไงและชีวิตนี้มันเนื่องด้วยจิต เนื่องด้วยภวังคจิตใครจะรู้ว่าหลับแล้วไม่ตื่นนะเอา ฝากความหวังเอาไว้กับจิตได้ไหมฝากความหวังไว้กับภวังค์รู้ได้ยังไงว่าเอาอุปฆาตกรรมไม่มาตัดรอน อุปปีฬกกรรมไม่มาตัดรอนเนี่ยนะเพราะยิ่งแบบสมัยปัจจุบันเนี่ยนะอยู่บ้านเราดีๆไม่รู้อะไรตกลงมาใส่ ตายแล้วนะพร้อมที่จะ เกิดตายได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะอย่างเจดีย์หลายๆแห่งมันถล่มเพราะอะไรรู้ไหมแผ่นดินไหวแล้วเรานอนอยู่เนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าจะ รอดล่ะเพราะกายนี้มันเป็นของเล็กน้อยเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยลมหายใจเข้าออกเนื่องด้วยอาหารบ้างเนื่องด้วยมหาภูตรูปสี่เหมือนกับเลี้ยงอสรพิษไว้สี่ตัวมันก็กัดกันเสียหายหมดแล้วก็เนื่องด้วยวิญญาณทั้งหลายเมื่อกายนี้ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงด้วยอะไรไม่เที่ยงด้วยดินด้วยน้ำน้ำก็ย่อยสลายโลกนี้ได้ ธาตุน้ำที่อยู่ในกายก็ทำลายธาตุดินได้เนี่ยนะลมก็ย่อยสลายโลกภายนอกได้ฉันใดลมก็ทำลายเช่นอหิวาตกโรคเนี่ยอหิวาตะเนี่ยอหิแปลว่างูวาตะแปลว่าลม อหิวาตกโรคก็โรคที่ลมประดุจงูกัดอย่างนั้นนะมันพร้อมที่จะทำให้ ตายเนี่ยนะ ในหน้าห้าร้อยสิบเจ็ดก็บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นความถือด้วยสามารถแห่งตัณหามานะทิฏฐิในปฐวีธาตุนั้นจะไม่มีแก่ผู้นั้นเลย คิดว่าถ้าใส่ใจคิดแบบคำสอนพาคิดมากๆว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขนาดสิ่งภายนอกยังไม่เที่ยงยังแตกทำลายแล้วปฐวีธาตุภายในจะมั่นคงยั่งยืนอยู่ต่อไปหรือเป็นต้นนะนะถ้าคิดอย่างนี้บ่อยๆจะมีมานะในกายนี้ไหม จะมีมานะมีมิจฉาทิฏฐิในปฐวีธาตุทั้งหลายเหล่านี้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาใคร่ครวญแบบนี้ก็จะละตัณหา ในกายได้ละมานะในกายได้ละมิจฉาทิฏฐิที่สำคัญผิดคิดผิดในร่างกายได้